อืมมันเป็นอะไรล่ะ
โอ้
มันตกแหลน
แล้วล่ะ
ตกแหลนเราต้องจ้างมาใหม่ ตกแบบที่
พายุเข้าบ้านกกอก
อืม
มันก็แล้วล่ะผมใส่กระ
ดูฝนตกบ้านลุงพลนะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไม่อยากเลย
ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
บอกโอ้แอบกระติ้ว
ฝนตกค่ะพี่น้องฝนตกหน้าบ้านลุงพลนะคะ นะคะบ้านลุงค่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ยเห็นบ่ อืมอันที่กลางคันห่มนะเข้าไปนะก็บ่แม่นไผบ่ ลุงพลแกเป็นคนขี้คร้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายนะคะ เดี๋ยวดูคนเสริมสวยก่อนยังบ่แล้ว อืม แม่นผู้ใดอันนั้นนะ
ไปไหน
เจ้าเจ้าแต่งจนหันล่ำมือแรงมาใช้สมอน
ฮะ
ยังบ่ได้ล่ำบ่
ยังยังยัง
โอ้เจ้าคือแต่งแต่หัวปีแท้
มันขี่ข้านรถไปแต่งอีก
โอ้ยเฮือนเจ้าไก่ฉันที อู้คอยแห้งยาก
แต่งแล้วก็แล้วว่ายาก
เดี๋ยวจะให้ย่าหนิงเข้าไปส่ง
โอ้โห
เด้อ
เดี๋ยว ก็ตีฟังไม่ได้
ไม่ส่งก็ได้
อ้าวก็ไปส่ง
ฝนตกหยุดแล้วเหรอฝนนะคะควันก็เริ่มขึ้น ควันจะเริ่มขึ้นในภูเขาแล้วตอนนี้นะคะ
มันจะตกหลายแต้มเพื่อพี่เอง
อืม
เปิดก็ไม่ได้ล่ำแล้ว
สวัสดีค่ะลิง
ก็แต่งชุดเกิดเลยเนาะอืมให้มันให้มันเอื่อนซะก่อน
กังฮ่าฮ่า น้องโอนจ๋า
ล่ำพ่อกับพ่อเขา
ตอนนี้ควันกำลังขึ้นภูเขา
น้องอ้อเขาก็ไปสำรวจโลกแล้วได้บาทนี่
ไม่ควันกำลังขึ้นภูเขาแล้วแม่
อ่า อืม ไหน
นู่นไงควันกำลังขึ้นแล้วค่ะ
เออควันขึ้นภูเขาแล้วมันก็จะหายตกแล้วน่ะนะ
ควันมันขึ้นมาแล้วนะ
อืม
นี่เราขอใช้ถือขึ้นผ้าสีงาม
ใช่เลยเขาบ่ได้ทายไส้มันเป็นกระดาษเด้อ
พ่อแม่
อืมเขามาเปะสีใช่ไหม
อืม นี่ดูคนเขาเสริมสวยก่อนนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เนาะคุณนายเพิ่น
ห้าบอก
ค่ะเบิ่งเต้นไล่มันก็หูจักนะ
ก็ได้
บอก
เป็นไม้ฝาเสื้อลา แล้วเขาก็เอามา
เป็นไม้ฝาเชล่าแล้วเขาเอามาติดเอา
ติดแล้วก็เขาก็ทาสี
เออ มันเป็นแผ่นมาค่อยมาเบิ่งอยู่มื้อนั้นน่ะ
ถ้างั้นเขาก็ทาสีมาจากร้าน
พอทามาแต่นู่นแล้ว
อืม
หมายความว่าเราไม่ได้มาทาเอาน่ะนะ
จ้า
โอ้เขาท่าเอายายเขาท่าเอาเพราะว่าห้อยน็อตนะ
หืม หืม
ก็สวยแล้วนะคะย่าหนิง
สวยทำนี้ก็สวย
ทาลิปเข้าไปแล้วสวยแล้วนะผู้หญิงนะ
เนาะถ้าไม่มีลิปสติกไม่สวย
อืม โอ้ยสตาเลย
เอาเขาถึงบอกว่าปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
เนาะ
เมนค่ะ
ต้อง แก้มแดงปากแดงคือสวยใช่ไหม
ปากไม่แดงแม่จำลอง
จ้า
แม่น
ไม่มีแรงไหล
แก้มแดงปากแดงคือสวยค่ะ
ย่านิงนะสวยกว่ายายได้บาทเนี่ย
โอ้ <laughs> ย่าหนิงสวยกว่ายายแล้วนะบาทนี่
ยายลองก็สวยคนละแบบค่ะแต่แต่ยายยายลองสวยมากนะ
ย่าหนิงแต่งตัวทาลิปเข้าไปแล้วด้า
เวลาแกแต่งตัวเนี่ยสวยตลอด
ยายรองนี่สวยตลอดกาลเด้อ
เออยายลองสวยไม่ส่างนะ
เลย
ยายรองนี่สวยไม่ส่าง
ยายหนิงสวยไปบางครั้งบางคราวนะ
แม่นแล้วเจ้าบ่แต่งเฮ้ย
<laughs> เอ
ย่าเจ้าเมื่อก่อนหน้าจะดำดำเนาะเจ้าใช้อะไรออกแล้วนะ
อ่า ออกแล้วบ่
อืม
ค่อยใส่แป้งนี่ค่อยทาแป้งเข้าไปเมื่อกี้นี่
ไม่ใช่ ปกติตอนนั้นนะเจ้าก็หน้าดำดำ
บ่ค่อยทาแป้งเข้าไปเมื่อกี้นี่
น่ะขึ้นฝ้าแห้ง
นี่ก็ทาสีแต่งแก้มสีแดงเข้าไปแล้วนี่ อืม ก็โอเค
แต่งตัวสวยอย่าไปนอกใจสามีนะจ๊ะ
นะคะ ไม่มีค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
สวยเฉพาะหน้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเรียบร้อยนะคะ ในการแต่งตัวง่ายนิดเดียวนะคะ
เดี๋ยวไปเอาอันนี้คนเล็กสักน้อย ห้ามถึงห้า
อืม
โอ้สวยงามมากเลยเนาะว่าเนาะ
จ้ะสวยมากสวยมาก
ของเจ้าคือมืดใช่ปะ
เออไม่ได้ปรับแสง
อีหยังของข่อยคือแจ้งจางปาง
เออเนาะ
แน่แต่ว่าเออเนาะแล้วบัน
ของแม่ถ่ายคลิปดิของหนูมันไอ้ไลฟ์สด
เอาเหรอ
มันปรับใช่
มันคนละเรื่องบอก
จ้ะมันมันแสงมันจะปรับฝนตกทั่วประเทศเลยวะซ่าน
อืมนี่ดู ปูปฏิจิตสวยไหมคะพี่น้อง มาเบิงมาเบิงฝนตกเพิ่งเซตใหม่ค่ะ
อืม
อ่ะถึงห้าห้านาทีพอ ไม่เอาเยอะนะคะ
อ่าเข้าไปถ่ายอะไรลุงทำอะไร
ไปเราจะเข้าไปถ่ายเอาไหม
ไปยังลุง ไปยังไปเดินเบิ่ง ลุงเฮ็ดหยัง
ไม่ชุ่มนี่มันมาชุ่มไอ้ใจพ้นตัวนี้
เฮาเฮาสิเฮาสิอยู่นอกรั้วหรือเฮาสิเข้ารั้ว
ข้าวลวกแป๊บหนึ่งก็ได้
ไป
แล้วก็ พอดีชุ่มมากแล้วก็ฮอดหานาทีก็ยา ลุงเขาทำอีหยังอันนั้นน่ะ
ฮะ
ถ้าไม่ได้ถ่ายก็เราก็
นั่นน่ะ
หมอสอนให้ลุงแก้เหลืองครับ
ก็
โอ้ลุงก็ยังไม่เป็นเหลืองบ่
ตรงนี้เลือกสามรูปตรงนี้เอารูปไหนก่อนก็ได้
เป็นแล้วแต่ว่ามันต้องลึกกว่านั้นอีกนิดนึง
ลุงก็ยังติดเหลืองเอฟ
ตอนปัจจุบันใช้รูปนี้อยู่
ซี
โอ้ที่
ใช้ ใช่ใช้รูปนั้นเลยก็ได้
ไม่มันคือหอมหมักทุเรียนแท้วะ
เลือกดู
เอาแม่
จะได้มิจะกาบมันหนน่ะ คอยหูจักเด้อ
เจ้ามาบ่ทัน
เดี๋ยวรอสักนาทีหนึ่งถ้าไม่หายก็เปลี่ยนชื่อ
ฮะ อะ
ครับ
บ่คอยก็ว่าแต่คอยปึกลุงก็ปึกอยู่ที
เพราะมันยังไม่ขึ้นให้ขอรับการ
ยังไม่เคย
บ่
ตรวจสอบ
ทำครับ
ยังไม่เคยทำคนยังไม่เคยทำก็อย่างนี้แหละ
ฮะ
ยังไม่เคยทำสักที
ขนาดเราเคยทำเรายังเข้าไปลึกขนาดกัปตันไม่ได้เพราะว่าพี่รัฐไม่เข้าไป
โอ้
ว้าย
ถึงขนาดนั้น
มันจ้างว่าเถอะ
รอดูสักหน่อยนะ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
เราดูประมวลผลประมาณสักแล้วก็ไปตั้งส่วนตัวไว้ก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะ
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วย
ลงไปแล้ว
อันนี้เป็นติ๊บบอกค่ะกัปตัน
ค่ะขอบคุณค่ะ